เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้หันซ้ายหันขวาก็เจอแต่รายจ่ายมารอเต็มไปหมด เรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อยหน่อย แต่สำเร็จอย่างแน่นอนตามที่คุณตั้งใจไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ โดยภาพรวมยังถือว่าดี แต่ถ้าถามหาความหวานคงไม่มีในตอนนี้ ส่วนคนโสด ใจของคุณเริ่มคิดแต่เรื่องงาน แต่จะหาความก้าวหน้าจะสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่มีเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามามากมาย ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณให้คะแนนไปเต็มสิบเลย งานของคุณหนักและมากมาย เยอะมากจนคุณทำไม่หมดแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ จะต้องระวังทุกๆเรื่อง เพราะช่วงนี้งานของคุณงอกเงยได้ บางทีก็มีคำพูดบางคำพูดกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องคิด และอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักได้ส่วนคนโสดตอนนี้จะร้องเพลงโสดก็ว่าได้ เพราะตอนนี้โสดของคุณโสดไปนานแสนนาน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ตอนนี้มีรายได้จากทางตรงและทางอ้อม ส่วนรายได้จากทางอื่น นอกจากนี้ก็ยังเงียบอยู่ เรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งใดที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลายหายไปในที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่แม้ว่าความรักจะมีอุปสรรค แต่ถ้าจิตใจของคุณมั่นคง ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไร ส่วนคนโสดความรักช่วงนี้ของคุณ เหมือนประกันภัยมาไวเคลมไวแป๊บเดียวก็หาย สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี เพราะมีงานเข้ามามาก เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ งานใหม่หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าคู่รัก ส่วนคนโสดตอนนี้จะต้องวิ่งหาความรัก แต่เวลาอยู่โสดๆเฉยๆ ความรักกลับเข้ามาเอง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้เงินทอง เป็นกอบเป็นกำ จะได้สมหวังเรื่องการเงินอย่างมาก เรื่องของการงานดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากขึ้น ที่ทำให้คุณหนักใจก็จะเริ่มคลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่บอกว่ารัก แต่การกระทำของคุณที่แสดงออกมา ออกถึงความรักความห่วงใยอย่างชัดเจน ส่วนคนโสดไม่นานก็จะได้พบรักแท้ที่คุณตามหาแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน พอเงินเข้าปุ๊บก็เงินออกปั๊บสวนทางกันทันทีจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงการงานของคุณก็จะดูอืดๆช้าๆบ้างเพราะความสำเร็จของคุณอาจจะไม่ทันใจตามที่คุณต้องการ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความสำเร็จมาแน่แต่ช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความผูกพัน ดูเหมือนเผินๆไม่รักกัน แต่สุดท้ายก็ยังรักกันดี ส่วนคนโสดความรักช่วงนี้เหมือนกาลเวลาที่ต้องรอคอยอะไรบางอย่างสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน รายจ่ายของคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายเรื่อยๆตลอด เรื่องของการงานจุดหมายปลายทางคือความสำเร็จ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยบ้างก็ต้องอดทน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็รู้สึกเหงาทั้งๆที่มีคนรักอยู่ข้างๆ ส่วนคนโสดช่วงนี้หากรักใครก็ต้องใจเย็นๆ รอจนกว่าคุณจะได้พบรักแท้ที่คุณตามหา ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ